ช่วง ลูกรักแพ้นมวัว ประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่น สนับสนุนโดย Isomil Plus Advance อาหารสูตรโปรตีนถั่วเหลืองสำหรับเด็กที่มีระบบย่อยผิดปกติและแพ้นมวัว ผลิตภัณฑ์ที่แพทย์และเภสัชกรแนะนำ เมื่อลูกท้องเสีย คุณพ่อคุณแม่มักจะสงสัยว่าจะสามารถให้ลูกทานนมผงจากโปรตีนถั่วเหลืองดีหรือไม่ วันนี้เรามีเรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรง ของครอบครัวคุณหมอรัชพันธ์ประดิษฐพรกุมารแพทย์ ที่ทั้งตัวคุณหมอเองและลูกชายต่างก็แพ้นมวัวเหมือนกันมาฝากค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ที่สงสัยว่าน้องที่ท้องเสียทำไมบางคนทานนมผงสูตรโปรตีนถั่วเหลืองสำหรับเด็กแพ้นมวัวได้นะครับ เพราะช่วงที่น้องท้องเสียจะไม่สามารถย่อยแลคโตสที่มีอยู่ในนมวัวทั่วไปได้จำเป็นต้องทานนมที่ไม่มีน้ำตาลแลคโตสเพื่อให้ไม่กลับมาเป็นท้องเสียอีกและท้องเสียหายเร็วขึ้น กุมารแพทย์จึงแนะนำนมสูตรที่ไม่มีน้ำตาลแลคโตสเช่นนมจากโปรตีนถั่วเหลือง สามารถทานต่อได้เลยเพราะไม่มีน้ำตาลแลคโตสอยู่แล้วครับ
ปรึกษาปัญหาลูกรักแพ้นมวัวฟรีที่แอปบอร์ดแคร์ 022522448